สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณมนต์สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะคุณมน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สวนบัวชมพูณจอมคีรีนั่นเองค่ะ
วันนี้เราจะมาถามเรื่องแรงบันดาลใจที่คุณมนสร้างสวนบัวชมพูณจอมคีรีนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ เอ่อ สวนบัวชมพูณจอมคีรีเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ทำเกษตรอินทรีย์ของสมาชิก
อืม
เจ้าของเดิมเนี่ยคือพี่แหม่มสรัญญากิติคุณไพศาลนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มม่วนใจ ซึ่งมนเองเนี่ยก็เป็นสมาชิกในกลุ่มม่วนใจเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เราทำเกษตรควบคู่กันไปเนี่ย อ่า สวนบัวชมพูณจอมคีรีเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลแม่นะ
อืมค่ะ
แต่ส่วนตัวของมนแล้วเนี่ยถิ่นนิยมเนาะ
อืม
บริษัทถิ่นนิยมอีกที่หนึ่งอยู่ตั้งตำบลเชียงดาว แต่เราทำงานด้วยกันอยู่สองส่วนนี้ด้วยกัน
ค่ะ
แต่ เมื่อทำไปทำมาเนี่ยเราสามารถสร้างกลุ่มเกษตรกรในเครือข่ายค่ะ ปลูกเกษตรอินทรีย์เพื่อที่จะมา support
อืม
โรงงานที่นี่นะคะ ที่ตั้งของสวนบัวชมพูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องการทำเกษตรนะคะ แล้วก็
อืม
ให้เกษตรกรที่สนใจเรื่องการเกษตรเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็กลับออกไปพัฒนาพื้นที่ของตัวเองค่ะ แล้วก็สร้างเป็นคล้ายๆเครือข่ายเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ผลิตวัตถุดิบให้กับเรา แล้วที่ตั้งของสวนบัวชมพูเนี่ยนอกจากเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วเนี่ยค่ะ
อืม
ยังมีในเรื่องของโรงงานแปรรูป
อืม
นะคะมีโรงงานแปรรูปก็คือรับซื้อจากเครือข่ายที่เราได้อบรมไปนะคะ
อืม ค่ะ
เจ้าของเดิมเนาะพี่แหม่มก็เกษียณค่ะ อายุ แล้วก็
อืม
ก็เลยบอกว่าอยากให้มนในฐานะสมาชิกของกลุ่มของเกษตรกรรุ่นใหม่ในพื้นที่เมืองเชียงดาวค่ะ มาช่วยดูแลพื้นที่ตรงนี้
อ๋อค่ะ
ก็เลยได้เป็นทั้งเจ้าของของบริษัทถิ่นนิยมที่มีเป็นเครือข่ายมาก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของของบริษัทสวนบัวชมพูณจอมคีรี
สวนบัวชมพูด้วย
ก็เลยได้ทำเรื่องของทั้งสองอย่างก็คือการผลิตต้นน้ำเกษตรอินทรีย์ที่รักธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องการจัดการที่ยั่งยืนในพื้นที่เกษตร แล้วก็มารับช่วงต่ออันที่สองก็คือเรื่องของกลางน้ำก็คือการแปรรูปก็คือโรงงานที่นี่
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือถิ่นนิยม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำงานควบคู่สองบริษัทด้วยกันคือถิ่นนิยม บริษัทถิ่นนิยม
ค่ะ
กับบริษัทสวนบัวชมพูใช่
แล้วก็สวนบัวชมพูค่ะ
ดี
ตัวผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ มีอะไรบ้างคะที่เรานำไปแปรรูปเงี้ยค่ะ
ที่นี่เนี่ยของสวนบัวชมพูเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เราจะเป็นพื้นที่ที่ปลูกดอกไม้นะคะก็จะเป็นทำชาเนาะส่วนมากจะเป็นชาจากดอกไม้ค่ะเก๊กฮวยกุหลาบที่นี่จะเด่นเรื่องของกุหลาบนะ
ค่ะ
อื
คะแล้วก็
อ๋อค่ะ
ม
อัญชันใบเตยสมุนไพรอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ในเครือข่ายสมาชิกเกษตรกรในตำบลอื่นๆในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็จะมีข้าว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ถั่วลิสงงาขาวงาดำงาขี้ม้อนมีกล้วย
อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็มี
เยอะ
สมุนไพรแล้วก็มี
หลากหลายมากเลยค่ะ <chuckles>
แล้วก็มีสมาชิกกลุ่มที่อยู่ใกล้กับป่าค่ะก็จะมีเรื่องของการนำเอาสมุนไพรค่ะมาพัฒนาต่อก็คือไม่ว่าจะเป็นรางจืด
ค่ะ
อื
เป็น
ม
ใบเปล้าเป็นส้มปล่อยเป็นอะไรพวกนี้ค่ะเรา
อืม
ค่ะ
เราก็พัฒนาต่อไปในเรื่องของทางแชมพูหรืออะไรก็สามารถ
ค่ะ
อ๋
ทำได้แต่
ให้กลายไปเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงขึ้น
อ
จากที่จะขายผลผลิตทางการเกษตรอย่าง
ใช่ ใช่
อะ
เดียวใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเพราะว่าสวนบัวชมพูโรงงานสวนบัวชมพูนะคะจะเน้นในเรื่องของการแปรรูป
ฮะ
อ๋อ
แล้วก็บริษัททินนิยมค่ะก็มาทำ
อืม
อาร์ แอนด์ ดี ช่วยแล้วก็ไปหาวัตถุดิบในท้องถิ่นเพื่อมาพัฒนาสร้างมูลค่าให้กับ
อืม
Product ใหม่ๆสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
มาสกัดทำพวกแชมพูหรืออะไรต่อเพราะฉะนั้นมันก็ทำอยู่ควบคู่อยู่สองบริษัทแล้วก็
อืม
ดูแลเครือข่ายของเกษตรกรในอำเภอเชียงดาวก็เกือบประมาณเกือบห้าสิบครัวเรือนค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ ที่ ที่มาร่วมกับเราใช่ไหมคะที่เรา
ใช่ครอบคลุมอยู่ประมาณสี่ตำบลค่ะ
อ๋อ
ในอำเภอเชียงดาวใช่ไหมคะ?
ในอำเภอเชียงดาวค่ะ
อ๋อ
อืม
ที่เชียงดาวเนี่ยเราจะเห็นพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะติดกับภูเขา
อือฮึ
น้ำที่เราใช้ส่วนใหญ่จะมาจากภูเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนอกจากเราเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการที่แปรรูปสินค้าเกษตรเราต้องเป็นนักอนุรักษ์ด้วยเพราะพื้นที่
ค่ะ
อืม
ของเราต้องพึ่งพิงอาศัยจากน้ำจากป่า
อ๋อ
ก็เลยต้องมีโหมดหนึ่งที่เราจะต้องพาเกษตรกรกับหลายๆที่
ค่ะ
ดูแลไปทำแนวกันไฟดูแลไฟป่าปลูกต้นไม้คือ
อ๋อ ด้วย อ๋อ
เพราะว่าเราใช้ทรัพยากรในพื้นที่เนาะมาแปรรูปเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปดูแลทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะ
พึ่งพิงกันไป
อ๋อ
ใช่ใช่
ค่ะ เราใช้เขาเราก็ต้องเติมกลับไปให้กับเขา
ดีเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกันใช่ไหมคะ?
ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นคำถามที่ธรรมดา แต่ว่าอยากรู้ว่าทำไมในเมื่อเป็นคนรุ่นใหม่แบบนี้ คุณมนต์ถึงสนใจในเรื่องของการทำเกษตรอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมนจบสายวิทย์มาค่ะ
ค่ะ
จบจบจบเอกทางด้านจุลชีวะค่ะแล้วก็
อ๋อ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นลูกหลานเกษตรกรค่ะไม่อยากจะมาทำเกษตรเพราะว่ามันได้รายได้น้อยเนาะแล้วก็พยายามหนีออกไปจากวงการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ไปชอบเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะแล้วเราก็อยากจะผลิตยารักษาโรคเพราะว่า บ้านอยู่ติดป่าแล้วเราเรียนรู้ภูมิปัญญาสมุนไพรเยอะเราก็เลยคิดว่า
อาๆ
natural product เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของยาในอนาคต ก็เลยไปทำเรื่องนั้น สุดท้ายอะค่ะโรคภัยไข้เจ็บอะมันไม่ได้ไปที่ปลายเหตุในเรื่องของการผลิตยาอย่างเดียวมันมันกลับมาเรื่องของอาหารการกิน
อา อา
แล้วเราย้อนกลับมาดูอาหารการกินในประเทศไทยนี่คือแบบโอ้โหปนเปื้อนเยอะมาก แล้วพอดีได้ทำงานเป็นนักวิจัยที่สวทชด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยได้ไปเห็นกระบวนการในเรื่องของการผลิตของชาวบ้าน
อื
อืม
ม
ใช้ยาเคมีเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเราคิดว่ามันไม่ใช้ไม่ได้หรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชาวบ้านก็บอกแล้วยังไงไม่ใช้แล้วยังไงอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ
อา
อ๋อ
ก็เลยเออก็ต้องทำให้ดูค่ะ
อ๋อ
ก็เลยต้องกลับมาเป็นเกษตรกรแล้วก็ทำให้ดู แล้วเรารู้สึกว่าการเรากลับมาเป็นเกษตรกรที่เราเคยหนีไปนะ แล้วกลับมาทำแล้วมันมันเป็นเกษตรที่มีคุณภาพอะค่ะ มีมีคุณภาพที่ดี แล้วก็คนปลูกก็สุขภาพดี คนกินก็สุขภาพดี หลังจากนั้นเราได้วัตถุดิบที่ดีแล้วเนี่ย
อืม
เราก็สามารถแปรรูปแล้วก็ทำเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดูแลสุขภาพจริงๆ เรามาดูแลวัตถุดิบคุณภาพกินตั้งแต่เป็นอาหารเป็นชาเป็นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออ
อืม
happy แล้วก็การกลับมาทำเกษตรแล้วเนี่ยแล้วเราสร้างมูลค่าให้กับพื้นที่เยอะขึ้น
อืม
มันทำให้พ่อพ่อแม่แม่ที่เราเคยเห็นเขาลำบากตอนเกษตรสมัยยุคก่อนน่ะ
ค่ะ
เริ่มเริ่มมีเงินเยอะขึ้นแล้วก็ห่วงพื้นที่เยอะขึ้นลดการใช้สารเคมีสุขภาพดีขึ้นแล้วเรารู้สึกดีในการที่เรากลับมาทำเรื่องนี้ค่ะก็เลยชวนเพื่อนๆแล้วก็รวมกลุ่มกับเพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ในพื้นที่หรือในพื้นที่อื่นเนี่ยพยายามจะ
อ้อ
กลับมา
มาพัฒนาบ้านเกิดของตัว
พัฒนา
กลับมาพัฒนา
เองค่ะ
เออกลับมาตรงจุดเริ่มต้น
บ้านเกิดตัวเอง ดี
ใช่
ของปลายทาง
มากๆ เลยค่ะ
ใช่
ค่ะก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดี
ดีมากเลย
ถ้าอย่างงั้นน่ะค่ะ ซีน่ากับน้องเออาจจะต้องขออนุญาตเที่ยวชมสวนนะคะในฟาร์มว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นสูบสมุนไพรเนาะแล้วมันแห้งมันไม่ได้รดน้ำ
ปลูกอะหยังคะคุณหมอ
เออแล้วก็เลยโละไปตรงนี้จะเป็นข้าวค่ะอันนี้เป็นข้าวอินทรีย์เนาะ
อ๋อ
คือกำลังจะพูดว่าในพื้นที่ของเราอะค่ะไม่จำเป็นจะต้องเอ่อผลิตจากพืชที่เราปลูกเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ของเราในเมื่อเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้ามันจะมีความหลากหลายของพืชสมุนไพรที่นอกเหนือจากสมุนไพรขิงข่าตะไคร้อะนะคะ
ค่ะ ค่ะ เราก็สามารถใช้พวกนี้ได้เนาะ
มันก็ ใช่ประโยชน์ในพื้นที่เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยถิ่นนิยมกับสวนบัวชมพูเนี่ยทำงานร่วมกันในเรื่องของพยายามหาพืชในท้องถิ่นแล้วพยายามพัฒนาให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสร้างจุดเด่นให้ได้นะคะ
ค่ะ อืม
พื้นที่เกษตรอินทรีย์ดีอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเมื่อเราไม่ใช้สารเคมีค่ะพืชพันธุ์ที่อยู่ในดินหรือท้องถิ่นจริงๆมันจะออกขึ้นมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรอะต้นทุนเราไม่ต้องเยอะก็แค่มาเก็บเกี่ยวค่ะแต่ปัญหาก็คือผู้บริโภคไม่รู้จัก
อืม ใช่
อันนี้แหละเป็นหน้าที่
ไม่รู้จักเลยค่ะ
ไม่รู้เลยเลย
เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องนำเสนอ story ตรงนี้แค่นั้น
สร้างการรับรู้ให้กับผู้
สร้างการรับรู้
ใช
บริโภคเย่อะขึ้น
ใช่
เขาจะได้หันมาใช้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ลดการใช้สารเคมีในพื้นที่
อา ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
เก็บตะไคร้ เก็บอันนั้นเสร็จก็มาเก็บ เอ่อ มายาลาบต่อ เก็บอันนั้นต่อก็ไปทำชาหรืออบแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปทำชาดูอืม
ก็คือพื้นที่เนี่ยก็จะได้ใช้พื้นที่อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วแต่ละสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นวัชพืชหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ มันมี character ของมันไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสีเลย เราก็มาสนุกกับการที่จะ blend
อื มเหมือนกับ
product ใหม่ๆใช่
อืม
ดอก กุหลาบเมื่อ
ใช่ใช่
<chuckles>
กี้ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ก็อาจจะได้อีกสีหนึ่งที่เอชอบค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วชอบ
ใช่
ร เริ่มชอบมาก
ค่ะ คุณมนต์คะ แต่พอเราไม่ได้มีการใช้สารเคมีอะค่ะ เราก็จะมีการดูแลมากขึ้นกว่าเดิมเป็นพิเศษไหม
ใช่ใช่ใช่ คือการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ ต้อง ต้องลงมาดูบ่อย
ค่ะ
ค่ะ
ๆเราต้องมาตรวจสอบเพื่อป้องกัน
อา
อืม
อาการเริ่มมา น้ำเริ่มแล้ง อ่ะ เพลี้ยเริ่มลงแน่ ราน้ำค้างเริ่มมา
ค่ะ
ก็ต้องมาป้องกันก่อน แต่การจะป้องกันเราต้องรู้ล่วงหน้า เพราะ
อ
ค่ะ
ฉะนั้นการที่หืมั่นมาดูแปลงอ่ะ
ม
ก็จะเป็น เอ่อ หัวใจสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการจัดการละ
อ๋อ
ค่ะ
เติมปุ๋ยเติมอะไรก็เป็นสารอินทรีย์ ปุ๋ยมงปุ๋ยหมักที่เราใช้ปกติเดี๋ยวเราไปต่อที่แปลงกุหลาบกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแปลงกุหลาบนะคะ ที่ เอ่อ เป็นแปลงที่เอาไว้เรียนรู้ดูงานด้วยนะคะ แล้วก็ support วัตถุดิบให้กับโรงงานของเราด้วยนะ
อ
ตรงนี้เป็น
ืม
แปลงค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อย มอนแดงประเสริฐค่ะ แล้วก็จะมี
ค่ะ
พันธุ์มอญแดง
บิชอป
ที่
ประเสริฐที่หอม
ฝั่งนู้น
ๆ ค่ะ
ใช่ นี่เราจะเห็นว่าการจัดการของเราก็คือไม่ใช้สารเคมีเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องตัดดอก เก็บดอกเสร็จแล้วก็ต้องตัดแต่งวิธีการรักษาดูแลวัตถุดิบเนาะ
อืม
ไม่การไม่ใช้สารเคมีเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่ง ก็จะมีผึ้ง
อืม
มีเอ่อ pollinator ค่ะ ที่ช่วยผสมเกสร
ค่ะ
อ่า ให้กับดอกไม้หรือในพื้นที่ของเราด้วยนี่ อันนี้เห็น เห็นผึ้งไหมคะ
อืม อา นี่ไง
อ๋อใช่
ค่ะ ที่นี่ เอ่อ เป็นศูนย์ เขาเรียกจัดจำหน่าย
ค่ะ
ของสินค้าในเครือข่ายของเราทั้งหมดเนาะ
อือฮึ
ว่าจะเป็นข้าวนะคะ เป็นชาดอกไม้เนาะที่โรงงานเราทำนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีน้ำผึ้ง มีถั่ว มี เอ่อ สมุนไพรอบแห้งนะคะ มี เอ่อ กล้วย
กล้วย
นะคะ งา แล้วก็จะมีพวก เอ่อ สารสกัดจากเห็ด ในนี้กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มปลูกเห็ดเหมือนกัน แล้วก็มาพัฒนาเป็นสารสกัดก็คือทำโดยถิ่นนิยมนี่แหละค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เพิ่งได้รางวัลมาเนาะ ก็ถิ่นนิยมก็ทำหน้าที่พยายามจะแบบ
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ พัฒนาสินค้านวัตกรรมจากวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทางถิ่นนิยมเองเนี่ยมีการขายช่องทางอื่นอีกไหมคะ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ในประเทศต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ถิ่นนิยม Selected เนาะก็จะมีแอดมินรับผิดชอบอยู่
อ๋อค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณมนที่ให้เราได้มาเยี่ยมสวนบัวชมพูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
เปิดโลก <chuckles>
เปิดโลกเรื่องของความรู้เรื่องของวัชพืชที่กินได้อา
อาใช่การ blend ชา
ความรู้หลายๆอย่างอืมการเดินชา
อะไรอย่างงี้
คือวันนี้ได้ประโยชน์เยอะมากต้องขอขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
มนด้วย
ค่ะสวัสดี
มากค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะ และพบกับ Halal Highlight ในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอกล่าวคำว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไปในช่วงแรกค่ะฮาลาลอินไซต์วันนี้เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่าเครื่องดื่มปริศนานั้นเป็นเครื่องดื่มอะไรค่ะ
ใช่แล้วครับ ในส่วนของ Halal Highlight นะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเชียงใหม่ก็พาไปเที่ยวที่สวนบัวชมพูนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่ คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมถ้ามีโอกาสก็แวะไปเยี่ยมชมความสวยงามของสวนบัวชมพูได้ครับ
คุณผู้ชมคะจากท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันเล่าจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่า ผู้ใดที่ลุกขึ้นเพื่อละหมาดและประกอบอิบาดะห์ในคืนของเดือนรอมฎอนด้วยความศรัทธาและหวังในความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ เขาจะได้รับการอภัยโทษจากความผิดบาปที่ผ่านมาของเขา รายงานโดยอัลบุคอรีและมุสลิม
รายการวิถีรอมฎอนนะครับยังคงออกอากาศแบบนี้ทุกวันครับคุณผู้ชมตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าครับอย่าลืมนะครับตื่นมาทานข้าวซอฮดแล้วชวนพี่ๆน้องๆนะครับมาติดตามรับชมรายการกันครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับเราได้ใหม่อีกครั้งเวลาเดิมวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ